มาค่ะทุกคน วันนี้พี่เปิ้ลคนรักแมวนะคะ ก็จะมารีวิวกินลูกตะลิงปลิง หรือว่าคนใต้เรียกว่าลูกมองแมงนะคะ แต่พี่เปิ้ลจะถนัดเรียกลูกมองแมงมากกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นทางการนี่ก็จะเรียกว่าลูกตะลิงปลิงนะคะ เห็นแล้วเปรี้ยวปากกันไหมคะ นี่ดูเลยดูเลย วันนี้พี่เปิ้ลก็จะกินกับน้ำปลา น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาเขาเรียกว่าน้ำปลาหวานนะคะ นี่น้ำปลาหวานของพี่เปิ้ลนะคะ ดูเลยนะคะ ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลา น้ำปลา ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าพี่เปิ้ลชอบน้ำปลายี่ห้อนี้ มาค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ หาเห็นแล้วเปรี้ยวปากอย่างแรงเลย วันวันไม่มีอะไรทำ กินลูกมองแมงกัน พอดีว่าที่บ้านมีลูกมองแมง นี่อันดับแรกก็ หั่นลูกมองแมงเนี่ยลงในถ้วยน้ำปลานี่ของเรา มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม มองไม่เห็นใช่ไหม พอดีว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องอันนู้นนะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เปรี้ยวปาก นี่ เปรี้ยวมาก แซ่บแซ่บแซ่บ ถ้าพูดภาษาใต้ก็ว่า กินแล้วตาแจ้งเลย ใครกำลังง่วงนอน กินลูกนี้ เอาอีกคำ อีกคำ แซ่บยังไง แซ่บ เดี๋ยวกินทั้งลูกให้เห็น ลง นี่ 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 มองเห็นไหม มองเห็นไหม อีกคำ อีกคำ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวอย่างไร อร่อย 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 เห็นแล้วเปรี้ยวปากไหม มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน ลูกมองแมง ลูกมองแมง แต่ส่วนมากก็เรียกลูกตะลิงปลิงอะนะ แต่พี่เปิ้ลน่ะชอบเรียกลูกมองแมง เพราะพี่เปิ้ลเป็นคนใต้ คนใต้ คนใต้เรียกลูกมองแมง แกงส้มก็อร่อยนะลูกเนี้ย ใช้แทนส้มเลย ถ้าช่วงไหนที่ว่ามะนาวแพงนะ ใช้ลูกนี้มาแทนส้มได้เลยนะ แกงส้มอ่ะ ส่วนมากคนใต้เขาชอบแกงส้ม ใส่ลูกมองแมงเนี่ย แกงส้มกับปลาอย่างอร่อยเลยเพื่อนๆ เออ เปรี้ยวมาก อร่อย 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 อร่อยยังไง เข็ดฟันกันไว้นะ พี่เปิ้ลเริ่มเข็ดฟันแล้วเนี่ย อร่อย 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 เริ่มจะเข็ดฟันแล้ว ทั้งลูกนี่ไม่สู้ไหว